เฮ้ยสวัสดีค่ะ ป๊าป๊า
Mm.
เงยหน้าดิ Gå upp lite på ansiktet. อืม วัวเขาเขาชอบเล่น ฝรั่งก็ชอบเล่น
Oh.
วัวแสนรู้ค่ะ น้องอะไรคะเนี่ย โอ้ยสีหมอก
Simon.
เอ้า สีหมอกอกสเหมือนกับวัวหนูเลย วัวหนูก็สีหมอก
Simon.
อันนี้สามเดือนแล้วนะคะวัวตัวนี้ เขาอาจจะเป็นวัวแคระ เห็นเจ้าของเขาบอกว่าจะเป็นวัวแคระค่ะ พี่รัฐว่าเขากินน้ำนู่นน่ะแม่เขาอ่ะ สีดำนั่นน่ะ วัวบามัน ชอบเล่นน่ะ ชอบเล่นกับฝรั่ง ซีมอน ซีมอน สีหมอก
Simon.
น้องซีมอน น้องสีหมอก น้องสีหมอกทำอะไร น้องสีหมอก โอเคค่ะ สวัสดีค่ะฝรั่ง